สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะครับ วันนี้ก็มาดูผลฟุตบอลกันนะครับ ก็คู่แรก ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จาก ลูกยิงของเจต้านาที สิบเก้า นะครับ แล้วก็โจต้าแอสซิสต์ไปนะครับ จบเกมลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับผม ต่อมาคู่ที่สองนะครับ แอสตันวิลล่านอริช แอสตันวิลล่าก็ชนะไปตามคาดนะครับ สองประตูต่อศูนย์ วัตคิน ยิงหนึ่งลูกนะครับ อิงยิงหนึ่งลูกจ่ายหนึ่งลูกนะครับผม แล้วก็บุนเดียจ่ายหนึ่งลูกนะครับ โอเค ต่อมาอีกคู่หนึ่งก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันคริสตัลพาเลซนะครับ เซาท์แฮมป์ตันคริสตัลพาเลซเซาท์แฮมป์ตันแพ้คริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อหนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันได้ประตูจาก โรเมอูนะครับผมนาทีที่เก้า ส่วนคริสตัลพาเลซได้จากเอเซ่ นาทีที่หกสิบ แล้วก็ซาฮาทดเจ็บนาทีที่เก้าสิบสองนะครับผม ก็คริสตัลพาเลซชนะไปนะครับ มาที่เบอร์ลี่ เบอร์ลี่ชนะวัตฟอร์ด สองหนึ่ง นะครับ ลูกแรกวัตฟอร์ดเบอร์ลี่ทำ own goal นะครับจากทาโคสกี้ แล้วเบอร์ลี่มายิงนาทีที่ แปดสิบสาม จากแจ็คโคกนะครับ แล้วก็บาฮิลนาทีที่แปดสิบหก แอสซิสต์ก็มีชาลีเทเลอร์กับไวด้านะครับ ต่อมาอีกคู่หนึ่งก็คือวูฟไบรตันนะครับวูฟ ไบรตันยิงวูฟไป สามศูนย์ นะครับ จากที่ไม่ได้ยิงมาหลายนัดแล้วนะครับ ก็เป็นแม็กอลิสเตอร์ลูกจุดโทษลูกแรกนะครับ แล้วก็ทอสซาร์ดลูกหนึ่ง แล้วก็บิโซมาลูกหนึ่งนะครับ มีแอสซิสต์ก็คือเวลเบก แอสซิสต์นะครับผม คู่สุดท้ายครับลีดแมนซิตี้ ลีดแมนซิตี้ก็ตามตามนั้นเลยครับ สี่ศูนย์ นะครับโรดี้ลูกแรกนะครับ นาทีที่สิบสาม อาเก้นาทีที่ห้าสิบสี่ เจซุสนาทีที่เจ็ดสิบแปด เฟอร์นันดินโญ่ทดเจ็บนาทีที่สามนะครับ ส่วนแอสซิสต์ก็มีโฟเดนแอสซิสต์สองลูกนะครับ ดีแอส แอสซิสต์ลูกหนึ่งนะครับ นาทีที่ห้าสิบสี่นะครับผม ก็มาดูตารางกันบ้างนะครับ ตารางตอนนี้แมนซิตี้ก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับ ห้านัดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับลิเวอร์พูลก็ห้านัดชนะสี่เสมอหนึ่งเหมือนกันอยู่อันดับสองนะครับ ห่างกันหนึ่งคะแนน ก็ยังลุ้นกันต่อไปนะครับ ต่อมาเชลซีอันดับสามนะครับ อาร์เซนอลอันดับสี่สเปอร์อันดับห้านะครับ ตอนนี้อาร์เซนอลก็ตามหลังสเปอร์อยู่สองคะแนน ลุ้นอันดับสี่อยู่นะครับ ก็คั่วกันอยู่สองทีมแล้วล่ะ เพราะว่าแมนยูนี่อยู่อันดับหก มีห้าสิบห้าคะแนนก็ ก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับ แต่ว่าแข่งมากกว่าสองนัดนะ <laughs> โอเค ต่อมา เวสต์แฮมนะครับ เวสต์แฮมห้าสิบสองคะแนนนะครับ อันดับเจ็ด อันดับแปด วูฟนะครับ สี่สิบเก้า อันดับเก้า ไบรตัน สี่สิบสี่คะแนน นิวคาสเซิลอันดับสิบนะครับ สี่สิบสามคะแนน เลสเตอร์ซิตี้ อันดับ สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบสอง คะแนน คริสตัลพาเลซอันดับ สิบสอง สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ต่อมาอันดับที่ สิบสาม ก็แอสตันวิลล่านะครับขึ้นมาแล้ว สี่สิบ คะแนน เบรนท์ฟอร์ด สิบสี่ อันดับ สิบสี่ นะครับ สี่สิบ คะแนน เซาท์แฮมป์ตัน สี่สิบ คะแนน อันดับ สิบห้า นะครับ เบอร์ลี่ สิบหก มี สามสิบสี่ คะแนน ก็หนีโซนตกชั้นขึ้นมา ห้า คะแนนนะครับ ลีดก็ ห่างจากเอเวอร์ตันนะครับ ห้า คะแนนเหมือนกันนะครับ แข่งมากกว่า สอง นัดนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันนัดนี้ อยู่ที่ สิบแปด นะครับ มี ยี่สิบเก้า คะแนน แข่งน้อยกว่าลีดสองนัดนะครับ วัตฟอร์ด ยี่สิบสอง คะแนน นอริช ยี่สิบเอ็ด คะแนน ผมว่านอริชกับวัตฟอร์ดนี่ก็น่าจะ หนีตกชั้นตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือ อันดับที่ สิบแปด เนี่ยนะครับ ก็ยังลุ้นกันอยู่นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ